สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai เห็นกันไปแล้วครับสำหรับความพยายามป่วนของสารพัดม็อบที่รวมกลุ่มกันเข้ามา ไม่ต่างจากการรับจ็อบในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด เพราะเมื่อเห็นหน้าเห็นตาบรรดาแกนนำแต่ละคนที่ผสมปนเปลงมาเดินบนถนน และมีการจัดทำม็อบเป็นรูปแบบสมัยใหม่ คิดค้นวิธีการจัดเป็นขบวนรถขับขี่ไปยังจุดสำคัญ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ มีการเปิดไฟหน้า บีบแตร แสดงความหมายว่าต้องการขับไล่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้พ้นจากนายกรัฐมนตรี กลุ่มที่รวมตัวกันเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า ไทยไม่ทนสามัคคีประชาชน ที่มีนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.เป็นแกนนำ กลุ่มประชาชนคนไทยที่นำโดยนายนิติธรล้ำเหลือ กลุ่มราษฎรที่ชูลักษณะ3นิ้ว รวมไปถึงกลุ่มที่มีนายสมบัติบุญงามอนงค์ ที่ได้ยินชื่อเรียกว่าบก.ลายจุดอะไรนั่น หลากหลายกลุ่มดังกล่าวมารวมกันแบบรวมการเฉพาะกิจ โดยเปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนไหวเป็นแบบใช้ขบวนรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์เปิดไฟหน้าบีบแตรรถดังกล่าว เป้าหมายของพวกเขาก็เหมือนเดิมครับคือไล่พลเอกประยุทธ์ให้ออกไป อย่างไรก็ดี ภาพที่ออกมามันเป็นภาพการเมืองชัดๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของมวลชน รวมไปถึงแกนนำหรือแม้กระทั่งคนที่ไปแอบอยู่ข้างหลังม็อบ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นขาประจำ การเมืองที่ไม่ต่างจากพวกฝ่ายแค้นที่ค้านหรือพยายามด่าหยาบคายทุกเรื่อง ซึ่งไม่ต้องแปลกใจที่ในม็อบที่เรียกกันว่าสมบัติทัวร์อะไรนั่น นอกจากจะมีนายสมบัติบุญงามอนงค์ที่เคลื่อนไหวเป็นจุดเด่น หลังจากมีความพยายามสร้างสีสันเรียกความสนใจ เช่น มีพวกพริตตี้สาวประเภท2เดินอยู่กลางถนนชูป้ายขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และยังมีการเดินสายไปกดดันพรรคร่วมรัฐบาลหลัก เช่น ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์ และการทำกิจกรรมที่หน้าพรรคพลังประชารัฐ แม้ว่าพิจารณาจากรายงานข่าวดูแล้วน่าสนุกครับ แต่คำถามเนี่ย มันมีแก่นสารสักแค่ไหน สร้างอารมณ์ร่วมให้กับสังคมได้มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญการเคลื่อนไหวดังกล่าว มีมวลชนเข้าร่วมมากมายสักแค่ไหน เนื่องจากมีรายงานว่ามีมวลชนแค่หลักสิบหลักร้อยเท่านั้น ซึ่งอาจจะแย้งกลับมาว่าเป็นเพราะสภาพอากาศไม่อำนวยบ้าง มีฝนตกโปรยปลายบ้าง รวมไปถึงเป็นช่วงระบาดของโควิด -19 ทำให้หลายคนไม่กล้าออกมาเกรงไม่ปลอดภัย แต่ก็นั่นแหละหากพิจารณากันตามความเป็นจริง เท่าที่เห็นในการเคลื่อนไหวที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากม็อบทักษิณยิ่งลักษณ์และมวลชนที่เข้าร่วมก็ล้วนแล้วแต่เป็นพวกคนเสื้อแดงดั้งเดิม และเมื่อพิจารณาจากแกนนำและมวลชน มันก็ไม่ต่างจากม็อบลูกน้องแมว ที่ช่วยไม่ได้ว่าจะต้องถูกมองว่าเป็นม็อบที่มีเป้าหมายทางการเมือง เพื่อให้สองพี่น้องคือนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ประโยชน์ เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้มันก็กลายเป็นภาพหลอนของคนจำนวนมากว่ามีเจตนาไล่ประยุทธ์เพื่อเอาทักษิณยิ่งลักษณ์กลับมาอย่างนั้นหรือไม่ ซึ่งเชื่อว่าทำให้หลายคนต้องตั้งสติ ได้คิดว่าจะเอากันแบบนั้นหรือไม่ แน่นอนว่านาทีนี้คนไทยในสังคมจำนวนไม่น้อยกำลังต่อว่าพลเอกประยุทธ์อย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจากการจัดการกับปัญหาโรคระบาดที่พวกเขามองว่าไม่เด็ดขาดหรือล้มเหลวทั้งเรื่องของการจัดหาวัคซีนที่หลากหลายตามความต้องการอย่างรวดเร็วให้ทันต่อเหตุการณ์ การไม่เอาจริงเอาจังจัดการขั้นเด็ดขาดกับพวกบรรดาข้าราชการและนักการเมืองพ่อค้าที่ร่วมมือกันทุจริตฝ่าฝืนกฎหมายทั้งในเรื่องของการค้าหัวคิวแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเรื่องบ่อนซ่องที่ถูกมองว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เด็ดขาดจัดการกับคนพวกนี้จนทำให้สถานการณ์บานปลายและผ่านมาถึงข้อกล่าวหาที่มีการชี้หน้าว่าเขาไม่จริงใจในการปฏิรูปตามที่สัญญาเอาไว้ด้วย ท่านผู้ชมจะคิดยังไงก็ตามครับในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ลุงตู่พยายามอย่างเต็มที่แล้วเพื่อที่จะฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ เราจะเอาใครครับนอกจากพลเอกประยุทธ์แล้วหรือท่านผู้ชมยังคิดถึงนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์เพื่อให้กลับมากู้วิกฤตในครั้งนี้ Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ